วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไร
ร้าน The Beach
The Beach
The Beach บางเสร่
อยู่ตรงไหน บางสะเลเหรอ
บางเสร่
นี่เราสั่งอะไรมา
The Beach Restaurant
สั่งอะไร
อะไรนะ The Beach Restaurant โอเค พี่แป้งแล้วเรามีกับกันอะไรบ้าง
มีทุกอย่าง
นี่
เฮ้ยมีหอยด้วย
มียำทะเล
ยำรวมมิตร อันนี้อะไร
กุ้งอะไร
ราด
อืม
กุ้งสามรส
ซอสอ่ะ มีเครื่องสามรส
อันนี้
เข้มข้นมาก
อันนี้ไก่
ผัดเม็ดมะม่วง
ผัดเม็ดมะม่วง
อันนี้ไข่เจียวธรรมดาที่หอมหอม
จานใหญ่
จานใหญ่มาก นี่ค่ะ วิวทะเล รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้าง
เข้มข้น
นี่ของชอบของแป้งเลยเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อย
กุ้งอร่อยไหม ชิมกุ้งให้ดูตัวหนึ่ง กุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้ได้ไหม
อืม
หอมมาก
ร้านนี้โอเคป่ะ
อร่อยไหม
แนะนำเลย
หนูว่ารสชาติดีเลย
อร่อย
ราคาก็ไม่แพง
อืม
แนะนำเลยร้าน
ป๋าชิมให้ดูอย่างหนึ่ง ชิมกุ้งนี้ชิมกุ้ง
อร่อยมากอร่อยมาก
นี่
มันมินจะบอกว่าอร่อยมากแบบ
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก แบบรสชาติก็ดีวิวก็ดีอ่ะ
ดูวิวก็ดีอ่ะ
นี่หนูชิมให้อีกรอบหนึ่งแต่ไข่มะม่วงให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันมันอร่อย
อันนี้ไก่เหรอ
ค่ะ
อร่อยมาก ต้องมาอีก
อร่อยมากหนูว่าอาจจะได้มาอีกรอบถ้ามาคราวหน้าก็มากินร้านนี้แหละเพราะว่าอร่อยแล้วแล้ววิวก็ดีแล้ว
เออ เจียวให้ดูก่อน ไปเนี่ยแบบจิ้ม อ่า
อืมไข่เจียว
ไข่เจียวธรรมดานะเนี่ย
กรอบ
หอมมาก
อร่อย
ธรรมดาแต่เรา
หอม
เร็วๆเร็ว
หนูลำปากแล้ว
ๆเป็นไงพี่แป้ง
อร่อย ว่า
พูดด้วยดีแฮปปี้อ่ะ
มีความสุข เพราะว่าอาหารดีและวิวดี
เอาเจ้าเชิญชวนหน่อย
ถ้าใครมาอันนี้แถวไหนอ่ะ
สัตหีบ
ถ้าใครมาสัตหีบนะทุกคนก็มาเอา ร้านเดอะบีช ได้
บางสะเลและ
อยู่บางเสร่ search มาถ้าจะเจอแล้วทุกคน
อร่อยมาก
อร่อยมากไหม